หนาวมากเลย โอ้หนูสิง หนูสิงลงมานะ ลงมากับวิลลี่ แหมหนูสิง เธอมาวิ่งกับลุงจอนเหรอฮะแหมมาตีสนิทกับลุงจอนนี่นะ อืมเขาอยู่ข้างบนเขาโดนแกล้งไง เขาเลยมาเป็นเพื่อนกับวิลลี่ เห็นไหม เขาอยู่ข้างล่างเขา เขาไอ <laughs> มีศักดิ์ศรีเขาบอกเขาไม่มีใครแกล้งเขาเลย มาหนูสิง <laughs> อยู่ข้างบนแล้ว ไอ้ดำก็ แง่ใส่ แดงก็แง่ใส่ มาทุกเช้าเลย โอ้ย คุณนายหนาวมากเลย ทุกคน หนาวมากวันนี้ดูไอดิ ดูหมอกดิโอ้อากาศสดชื่นมาก อะไรกันจ๊ะอะไรกันจ๊ะ <laughs> แน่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  มานี่ หนาวฮะ แค่ลงมานะเธอหิวข้าวเหรออืม จะฝากเนื้อฝากตัวแม่ซอมนะลูกนะอืม จริง ใจเหรอซอม อืม หนูซิงเธอมาฝั่งเนื้อฝากตัวเลย อืมนี่ เมื่อกี้กอดหนูสิง <laughs> คุณนายสะบัดเชือกเลย นิดนิดหน่อยหน่อยนะซอม หนูสิงวิ่งไปเล่นอีกแล้ว วิลลี่หนูสิง จอนนี่เล่น เล่นกันเบาๆนะ ไป อันนั้นใช่ไหม น่าคุณนาย มานี่สิ มานี่มานี่เลย มารอนี่มานั่งรอหน้าบ้านเนี่ย นั่งรอหน้าบ้านอืม โอเคนะเดี๋ยวฉันไปเอาข้าวให้ มานี่มานี่ เดี๋ยวฉันเอาข้าวให้ลูกเดี๋ยวข้าวให้ เอาฉันนึกว่าเธอเข้าบ้านมา เธออย่า เธอจะไปหาคนนั้นคนนี้นะทุกคนเขาไม่ได้ใจดีเหมือนนั้นนี่ฉันนะ รู้ป่ะหนูซิง เวลาเธอวิ่งเข้าหาคนเธอต้องดูด้วยนะบางคนเขาไม่ได้ใจดีนะเขาไม่ได้รักหมานะ คือหนูซิงเขา friendly ไง เห็นคนเขาก็จะวิ่งใส่ทุกคนนะ แบบว่าเขา เขาเชื่องอ่ะอืม เชื่องปนกระดกกระดัก โอเคนะกินเสร็จแล้วขึ้นบนเขาเลยนะ ฉันเข้าบ้านละ ง่วงก็นอนดิ ทุกคนหมา เยอะเพราะว่า เห็นไหมหมาเยอะเลย อ่ะ ต้องปล่อยมันหมาหนักนะ
โอ้ แต่คืนนอนเดียดแล้วมันเดียดตีสี่ตีสาม
เนี่ย
เดี๋ยวออกไปหาเปิ่น
หน้าบ้านนี่ลุ่มล่ำลุ่มล่ำเลยเนี่ย ก็ล่ำอันนี้นะฮะ ทุกคน
ไปเลย
หมาเขาติดสัตว์นะหน้าบ้านนะเต็มไปหมดเลย ก็ล่ำมันนี่แหละ ขวัญประตูแล้วเดี๋ยวผมต้องรีบไปแล้วนะเสือนะอืมกินข้าวไม่ต้องอันนี้ลูก อืมไม่ต้องโวยวายนะ อืม
เสียงใจอาจจะมานอนคนเดียวเก่า
ทำใจทุกคนเสือเขาหมดใจเขาบอกแม่เขาบอกว่าหมดใจแล้วไปตัวเลงตัวเลงหาสาว
หมดใจมาหานอนคนเดียวก็มานอนอยู่ในห้องนะ
อืม ไปมามัน ไปมามันนอนแล้ว
แต่คืนกับมานอนคนเดียวเต่าตีสี่ไปตีห้าตีสาม้ไปลูกแก
โอ เออนะเออกินข้าวข้าวก็มีกินนะลูกนะอืมเดี๋ยวฉันต้องรีบไปเพราะว่าจอนนี่กับกอลัมมาเพราะมันเห็นหมางั้นมันจะเดือดนะ อืม
แม่นน่ะ
อืม
เสียงใจก็ล้มอายไปแล้วได้หืนไปโดนคบกันตาแล้วนะ
อืมนะ ไม่ต้อง เออนะ อย่าไปนี่เขานะ
โดนเขาคบกันตานะเขาคบกันตาคือตอบกันตาคือนะ
อืม อืม อืมเนี่ยอย่าไปซ่านะเว้ย จอนนี่เหมือนกันนะบังคับขึ้นมานะ
ปีโมโหแต่อาจารย์ก็ทิ้งจะตายกันหลังหลงทิ้งเลยอ่ะ
อืม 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 นะ
มุดเลย
ข้าวก็มีกินนะอย่าไปนี่นะแม่เขาจะทำงานเราเห็นไหม อืม
จะไปใส่ปุ๋ยนะกะ
ใส่ปุ๋ยครับ
เจ้า
นะ <laughs> เขาจับเขาจับเท้าผมด้วยดิเขาบอกว่าเออเออผมผมขอโทษนะดูเขาจับดิทุกคน เออผมขอโทษขอโทษอืม
เสียงใจก็อายอ่ะ
อืม ไม่ต้องไปตรงนู้นไปก็หยุดแค่มองเขาก็ได้ไปด้อมๆมองๆได้
ไอ้ครบเปิ่นขนาดนั้น เปิ่นเฮินกันปล่อยให้ไรครบเปิ่น
อืม นั่นนั่นโอ้เขาจับเท้าผมอ่ะ
น่ากะ
อย่าไปฟังแม่อย่าไปฟังแม่ เออก็อย่ากับคนน่ะ มาแบบเอามือแตะแตะเท้าผมตึ๊ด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 อย่าอย่า
ว่าได้อะ แต่ใจถ้ามันเหินแถวบ้านไปกับบ้านเรา แล้วมันกลัวมันไปโต่งนะกะ
แม่นแม่นแม่นดีแล้วครับผม
น้ำกันไปโต่งไว้กินยุกกินยานะห้อง
มันต้องดูพ่อเขาบอกว่าเนี่ยดู
ห้ากะดา
เพราะว่ารักเนี่ยทุกคนถ้าปล่อยปละละเลยไม่ได้ทุกคน ก็เหมือนหมาบนเขาถ้าเกิดเราไม่รักเราก็ปล่อยอย่างเงี้ยจับเท้าฉันทำไม โอ้นะอืม นอนอยู่บ้านเห็นไหม จนจนนี่เขาก็นอนอาลาดอยู่บ้านน่ะอืมนอนคนเดียวเขาเหมือนกันนั่นนอนคนเดียวเขาเหมือนกันเจ้านี่นะนี่ข้าวก็มีกินนะลุงนะเนี่ยข้าวมีกินอากาศก็หนาวด้วย
ข้าวก็ไม่กินอาหารก็มีให้กิน
อืม นะอืมมามามาฉันกอดหน่อย
เอาต้นใจทุกอย่าง
โอ้นะอืม
น่ากะมึดแต่
กอดหน่อยนะอืม
นี่จะไปเอาสิคนนี่เลยอ่ะข้าวของมัน
อืมนะอืม
อยากให้มันกะ
อืมนะ อืมเนี่ยจะฟังแม่นะอืม
นี่จะอยู่แบบอันนี้ได้อะ
อืม อืมนะ เราต้องนึกถึงตอนที่เราลำบากนะเสือนะตอนเราลำบากนะ ตอนที่เราเป็นหมาจรนะเห็นไหม เราอะไม่มีที่อยู่เห็นไหม อืมเดี๋ยวก็ต้องเชื่อฟังแม่นะเชื่อฟังพ่อนะ อืมไม่ได้ไหมมัน
ว่า
มันนอนอ่อน <laughs>
เสียง
ปกติปกติมันนอนอ่อนนะนะแม่เขาจะไปทำงานละ
เสียง เสียงตีนะ
แม่เขาจะไปทำงานละอืมเดี๋ยวฉันจะไปแล้วนะแม่เขาทำงานละ
เสียงตีแล้วนะ
ทุกคนแม่เขาจะไปทำงานละอืมใช่
ไอ้มันห้องไอ้มันห้องแต่ว่ามานี่ยิงมา
อืม อื
จะกลับมาดำดำนะ
อืม
เรามานอนนี่คนเดียว
อืมอืม นะเหมือนกันเลยช่วงนี้ อืมแต่ก็ดีแล้วนะมันมานอนนะโอ
อ่ากะ
้ อืมไม่ต้องออกไปนะนอนเนี่ยกินข้าวใช่เดี๋ยวฉันจะไปละ
หอมหมดอ่ะโอ้
ฉันจะไปละกินข้าวใช่นะ
ย
นะลูกนะกินข้าวใช่นะ
ไปจนผอม
อืมอืมเอามือจับเลย
ผมลึกอีกอะ
อืมมือจับแล้วฉันก็จะไปแล้วทุกคนเขาเอามือมาจับเองนะอืม
ผมลึก ลึกนอนอย่างหมดสภาพ
โอเคนะลูกนะอืมไม่ต้องซีเรียสนะ อืมเอาทุกคนเดือนอนมือจับฉันจะไปแล้วนะ ฉันจะไปแล้วนะ ไปแล้วนะ เออกินซะเออนี่นะเออนี่
กินเลยกินเลยกินเลยอร่อยอร่อย
อร่อยทั้งนั้นเลย
เออ
นะกินละทุกคน เสียกินข้าวทุกคนแม่เขาจะรีบไปทำงานไปแล้วโอเคจังมันละ มันอยู่นั่นนะ
เจ้า
โอเค ไปแล้ว
ขอบคุณเจ้า
เดี๋ยวปิดห้องไว้
เจ้า
ทุกคน ตอนนี้กลับแล้ว กลับแล้วทุกคนเพราะว่าที่หน้าบ้านเจ้าเสือ มันมีหมาติดสัตว์เยอะไง เขาล่ำเขา เขาตื่นตัวตื่นเต้นเนี่ย จะพังประตูเอา เจ้าเสือก็หมดฤทธิ์ โดนแม่จม แม่เจ้าเสือเขาก็รีบไปทำงานก็เลยรีบ เอาข้าวให้เจ้าเสือเขาก็นอนอยู่ห้องนะ ตอนนี้ก็ไม่อยากมาเนี่ยเห็นไหมมัวแต่เที่ยวโดนบังคับมา ทุกคน วิลลี่เขาวิ่งตามหาจอนนี่เฉพาะเลย เมื่อกี้ผมเห็นเขาวิ่งหน้าตั้งดมกลิ่นไปยันโน่น <laughs> เขามาไม่ทัน เขานี่เป็นสมุนจอนนี่ดีมากๆเลย อืม แต่เขาก็ไม่ ไม่อันนี้กับเจ้าตูบเท่าไหร่ วิลลี่เนี่ย เป็น เป็น buddy จอนนี่ดีมากโอ้โอ้ <laughs> โอ้จอนนี่เธอนี่ คุณนาย ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามกว่า คุณนายมาจ็อกกิ้ง ท่ามกลางอากาศหนาว แสงแดด อบอุ่น เห็นไหม วิลลี่เขาจะตาม ตามต้อยต้อยจอนนี่ไปทุกที่เลยนะ เขาเหมือนองครักษ์เลยอ่ะ เป็นลูกน้องจอนนี่อ่ะ จอนนี่เขาก็นี่นะไม่ว่านะแต่เจ้าตูบ เจ้าตูบไม่ได้ เขาก็ ปาด้วยกันแป๊บๆเดี๋ยวเขาก็เง่งใส่กัน แต่ถ้าเป็นวิลลี่เนี่ย ไปโน่นแล้ว นายฉี่ เมื่อกี้เขาได้กลิ่นเนี่ย คือเวลาเนี้ยคือจอนนี่เขาจะออกมาใช่ไหม สงสัยเขาไปหน้าบ้านแล้วเขาได้กลิ่น ว่ามีคนออกมาแล้วโหวิ่งมาใหญ่เลยเมื่อกี้ วิ่งเข้าซอยนั้นซอยนี้ <laughs> สงสารเขาเวลา จอนนี่เข้าบ้านเขาก็ไปนอนหน้าบ้านนะ แต่เขาเสียอย่างคือเขา ชอบทะเลาะกับเจ้าตูบทั้งๆที่อยู่บ้านเดียวกัน แล้วผมให้ข้าวเจ้าตูบนะเขาจะไม่ยอมไม่ว่าจะให้แบบห่างกันนะห่างไกลๆก็ไม่ได้เลย ไม่เป็นไร วิลลี่ ซัม เธอไม่ถ่ายแล้วก็หนูกำลังจะถ่ายเนี่ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยเชือกก่อน ปล่อยเชือกก่อน ทักเขาเขาก็ถ่ายแล้ว หรือเปล่า จอนนี่เดินไปครับ ไปกับเจ้าตูบ นะคุณนาย ได้ยินเสียงใบบงใบไม้เริ่มจะหูตั้งแล้วนะ บุคลิกนี้นะนี่แล้วเนี่ย ลกอยู่แล้วเนี่ยสรุป เสียงนกเสียงอะไรก็ไม่ได้เลย เขาต้องเป็นอย่างเงี้ยโลกส่วนตัวสูงคุณนายนะ เวลาจะถ่ายทีนี่คือจะต้องไม่มีเสียงอะไรมาเกาะแกะ เสียงนกเสียงใบไม้ ได้ที่ยัง นะฟังนะ ตั้งใจฟัง ประสาทสัมผัสนี่มันนาโนะมีผิดเลย นาโนะนี่เดินเบาๆอย่างนี้ได้ยินเลย หมุนแล้ว ได้ที่ยังคุณ อ่ะจะถ่าย คุณนายบอกห้ามถ่าย คุณนายถ่าย คนสวย เสร็จยัง เสร็จยังอ่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อืมโอเคป่ะ ถ่ายเสร็จแล้ว สบายตัวป่ะ ต้องเดินก่อน ไม่ใช่ดุ่มๆมาต้องถ่ายนะเขาต้องเดิน จ็อกกิ้ง ไปยันข้างในมันถึงจะออกมาถ่ายอะ <laughs> ซอมเธอดูจะนี่รอเรายืนรออยู่โน่น ไปละ จอนนี่ไม่รอหนูเลย จอนนี่เขาไปรออยู่นู่นนะ ไปกับเจ้าตูบอะ ไหนหนูไม่เห็นเลยนั่นไง เราอยู่สามแยกเนี่ยเจ้าตูบด้วย เราอยู่สามแยกเห็นไหม พูดไม่มีผิดเลยไหม ยืนรอกันนู่นนะเห็นไหม เขายืนรอเธอนู่นน่ะ รอนิ่งเลยนะ หันมองแล้ว ช้าจังเลย เขาคงคิดว่าผมกับ ซ้อมช้านะเขาเดินละหันมามองเสร็จแล้วก็เดินไปละ วิลลี่ก็เดินตามก้น พ่อวิ่งไหมไม่เอาอะซอมไม่วิ่ง ไม่วิ่งไม่วิ่งฉันเหนื่อย ฉันเหนื่อยวันนี้เหนื่อย เดินเอาเดิน จ็อกกิ้งเอา ตอนนี้ถึงบ้านแล้ว ลูกพี่เธอเข้าบ้านก่อนนะ นะลูกพี่เธอเข้าบ้านก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้นู่นน่ะลูกพี่เธอจะออกมา โอเคนะเดี๋ยวฉันเอาข้าวมาให้ มาจับหัวน่ะอืม เดี๋ยวออกมา นอนนอนรอ โหดูดิ กระบุกกระลิกเหมือนกอลัมจ้ะเดี๋ยวฉันออกมานะ ลูกพี่เธอเข้าบ้านแล้ว เนิ่นกว่าเขาจะเจอกันอีกทีก็พรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวฉันเอาข้าวมาให้ก่อน ก่อน ตอนนี้ถึงบนเขาแล้ว เมื่อกี้หนูซิงวิ่งมาจากบ้านเจ้าเจ้าตูบกับวิลลี่อ่ะเห็นรถผมมาวิ่งมาใหญ่เลย นางไปอยู่โน่น สวัสดีหนูซิงฉันเห็นเธอวิ่งนะอืมมานี่มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็ว มานี่เร็วหนูซิงเธอวิ่งมาจากโน่นเลยนะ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 อย่าอย่าอย่าแดงแดง แดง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 มานี่ เอาวิ่ง สาวจ้ะเออมาแมมนะ มาแมมนะ หนูซิงเธอวิ่งมาจากโน่นเลยใช่ไหม แดงแดง มาแมมอะ มาแมมไปไหน มาแมมอยู่นู่นจ้ะ จ้ะจ้ะโอเคกินข้าวกันก่อนจะแดง แดงก็มาวิ่งจะแดงแดงแดง หนูซิง เธอวิ่งหน้าตั้มเลยนะ เอาอีกอ่ะ เอาอีกอ่ะ แดง แดงมา มาแดง เดี๋ยวมานี่อ่ะ อ่ะ อ่ะ ก่อน ตอนนี้เด็กๆกำลังกินข้าวกัน เฮ้ยมอมแมมไม่เดินมาผมไปดูดิ มอมแมมไปไหนแล้ว เอาข้าวไปให้ ถามป้าดิ แมม
มีตั้งต่อใครพวกก็
มอมแมม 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 มานี่มานี่เร็ว เอามานี่เร็วมานี่เร็ว ทำอะไรอยู่ มานี่มานี่ เอามานี่มานี่เร็ว เอาเดี๋ยวแบ่งให้เจ้าตูบด้วยมานี่เอามานี่เอาเข้ามา แบ่งให้เจ้าตูบเอแบ่งให้ไอ้สองตัวนั้นเอามา เดี๋ยวเดี๋ยว เออแม่แต่แม่มันอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว มาแมมนี่มาแมม อ่ะ เอามาแมมวิ่งมานี่เอามาแมมอ่ะ เอามาแมมอ่ะ หนูสิง เธอนี่หืมลงไปไกลนะ ไปอยู่บ้านเจ้าวิลลี่นู่นน่ะ เห็นรถผมวิ่งแจ้นเลยใส่เกียร์หมาเลย เมื่อกี้อ่ะ หนูสิงเอ้ย อ่าขนมอาดำ ไม่เอาหนูไม่เอาเอาไม่เอาเหรอ อ่ะเอาก็ได้ <laughs> ดำ มาวินนะมาวิน วินนะ มอมแมมเมื่อกี้ก็ไปมัวนอนอยู่ใน ในป่านู่นนะ ข้าวติดฟันแน่เลยมามามาเนี่ยมาเนี่ย เจ้าขาวดีใจมากเจ้าขาวหายดีอะ เจ้าเธอมอมแมมมันนะ <laughs> กินขนม ส่วนมอมแมมก็น่าสงสาร ไม่ใช่มอมแมมนี่คือหลอดลิง มอมแมมนอนกินอยู่นั่นนะ ก็จะเรียกมา ข้าวมันเหนียวมันติดเหงือก มอมแมม มันเป็นข้าวใหม่แน่เลย คนยาก แดง นะหนูสิงมานี่หนูสิง เธอเนี่ย หนูสิงเอ้ย ยายหนูสิง มาเดี๋ยวมากินเนี่ย อ่ะ มาเลย มากินเลยมากินเลยเออ กินตรงนี้อ่ะกินตรงนี้อ่ะ นี่ต้องยกมาให้ด้วยนะแพนด้า แกงก็กินอะไรอร่อยเลย ฉันเข้าบ้านเลยนะพวกเธอ น้ำฉันเพิ่งล้างวันนี้สะอาดเลย ล้างน้ำไว้ให้เขา โอเค เข้าบ้านแล้ว